Triumph Rocket ทรี อาร์ นะครับ รถคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียว ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ขุมกำลัง สองพันห้าร้อย ซีซี สามสูบ เสียงมันจะเป็นยังไง มา โอ้โห โอ้โห นี่ ดูเลขไมล์กันก่อน สองพัน สองหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลนะครับ มากับสีแดง Korosi Red ออกใหม่คันนี้เกือบล้าน วันนี้ตั้งไว้เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีชิลแต่ง แล้วก็กระจกแต่งซ้ายขวาปลายแฮนด์ของ Triumph ปลอกแฮนด์ด้วยนะครับ การ์ดหม้อน้ำมีให้ สอง ตอนเลย ปั๊มเบรก ดิสคู่ Brembo ยู ยู นี่ วิ่งออก สาม ดูดอากาศ สาม สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ยางเอวอนคอบบ้า ครบครบ สวยๆ นี่กุญแจ คันนี้มันคือรถยนต์ดีๆ นี่เองเพื่อนๆ ใครชอบความแรงความเร็วในแบรนด์ Triumph นะครับ บอกตรงๆ ไม่ควรพลาด มา อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หากใครสนใจโทรมาเลย จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม สวัสดีครับ